สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแกะ Weiss Schwarz นะครับผมของ Chainsaw Man นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นเรื่อยเลยนะฮะแล้วก็มี ที ดี อันนี้จะเป็น ที ดี ครับผม แล้วอันนี้จะเป็น booster นะครับ เราจะแกะจาก ที ดี ก่อนนะครับผม โดยเราจะแกะผมจะเริ่มแกะจากข้างล่างแล้วกันโอ้ เดี๋ยวออกมานะครับผมจะมีสนามนะครับ Weiss Schwarz นั่นเองนะครับผม แล้วก็ น่าจะเป็นคู่มือการเล่น อ่ะตอนนี้ แล้วก็มีตัว deck ครับผม ก็มาในรูปแบบแพ็กเกจพลาสติกนะฮะ เปิดปิดอย่างนี้ครับผม ปึ๊บ ดึงออกมานะครับ มีข้างหลังนะผมกันไว้ แล้วก็นี่ครับผม อ่า ใบแรกหน้ากล่องนะผมเป็นฟอยล์ครับผม ก็เรียกว่าเป็นพระเอกนะฮะ ได้หนึ่งใบนะครับผม อ่า ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนด้านนี้ครับผม ให้สามใบนั่นเองนะครับ พระเอกนะฮะ ไม่น่าใช่พระเอกเพื่อนพระเอกแล้วก็อันนี้ผมได้ใบเดียวเองนะครับผม น้อยจัง แล้วก็ต่อไปครับผม น้องฮะ น้องสว่านครับ สามใบ แล้วก็นี้ได้ใบหนึ่งครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ครับผม ได้ใบเดียวครับผม เอ๊ะ ให้น้อยจัง แล้วก็อันนี้ครับผม ใบเดียว แล้วก็อันนี้ใบเดียว อีเวนต์ ใบเดียว จ่ายทั้งสี่เลยนะ แพงอยู่ มาฮะ ไปต่อครับ อันนี้ใบหนึ่ง อันนี้สามใบครับ และหน้ากล่องครับผม ก็มีอันนี้สองใบ เอ๊ะ อีกใบหนึ่งไปไหนกันนะ เป็น ที ดี แต่ให้สองใบ อันนี้หนึ่งใบ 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 หนึ่งใบ ทำไมเฉลี่ยหนึ่งใบหมดเลย โอ้ นี่ครับผม อ่า ฟอยล์ ได้เป็น triple rare ครับผม เป็นอันนี้นะฮะ triple rare ไม่ค่อยฟอยล์แบบแสบตาเท่าไหร่ มีพอดีสี่ใบเลยฮะถ้าเป็นใบนี้นะ จึ๊บ สี่ใบพอดีเป๊ะ ใบหนึ่งฟอยล์ใบหนึ่งไม่ฟอยล์ แล้วก็อันนี้ ไม่มีอะไร แต่อยู่นี่เป็นสองใบนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับผม ครบครับ แล้วก็อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่ง แล้วก็ไคลแม็กซ์ครับผม ก็น่าจะครบสี่นะครับผม แต่ว่าเหมือนเรียงแปลกๆนะครับ อ่า ครบสี่ครับผม รวมหน้ากล่องครับ เราก็สุ่มได้ฟอยล์ใบเดียวฮะ แล้วก็ไคลแม็กซ์ปกติครับผมทุกอย่าง ก็เรียกได้ว่าซื้อกล่องหนึ่งครับผมก็สุ่ม สุ่มฟอยล์นะฮะ สุ่มฟอยล์ ใบหนึ่ง ได้เป็นใบนี้ฮะ แล้วก็ไคลแม็กซ์ครับผม มี ประตูสี่ สองเม็ดสองแล้วก็ อ่าไฟช็อตครับ หนึ่งไฟช็อตหนึ่งเหรอ น่าจะให้ไฟช็อตสี่นะ อ่ามีไฟช็อตสองครับ มีสองครับผมอ่ามีสองใบ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ ที ดี ใครอยากซื้อครับผมก็ซื้อสองกล่องครับผมก็ครบเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ booster กันเลยปึ๊บเปิดกล่องมาครับ ก็จะได้สุ่มการ์ดใบหนึ่งที่ไม่มีซองใสนะฮะเปิดออกมาได้เป็นสีเขียวครับผม เป็นพลังซ่องพัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปแกะ booster กันเลย เอาข้างนี้ก่อนครับสิบซองแรกครับ นี่เรา ฉีกฮะ ฉีกได้ครับเราต้องตัด แมวครับผมแมว แล้วก็เกรดสองครับ ศูนย์ครับ หนึ่งครับ สองปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเปิดไฟครับโหได้เป็นน้องครับผม หัวแรฮะแล้วก็ไคลแม็กครับผมหนึ่งใบ ได้แรแล้วไปต่อครับผม โอเคฮะ เราไปที่ฟอยล์กันเลยครับผมอย่างรวดเร็วฮะ นี่ยู ยูแล้วก็นี่ครับผมหัวแรอีกแล้ว แรสองใบแล้วนะ ต่อไปครับปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ อ่านี่เป็นแรครับแรอีกแล้วครับแรสามครับ แรสามใบ ไว้นี้ละกัน แล้วก็ได้เป็น แรอีกแล้วครับ ใบที่สี่ ปึ๊บ แกะแกะแกะ เฮ้ย เอส อาร์ โอเคครับผมได้เป็น เอส อาร์ ครับผมอ่า ใบนี้เหมือนอันนี้รอด แล้วก็ข้างหลังเป็นแรนะฮะ โอเคครับผมได้ เอส อาร์ แล้วหนึ่งใบครับ จะได้ออกลายเซ็นไหมนะ ฮึบ แกะครับหนึ่งสอง สาม สี่ อันนี้เป็น double rare ครับผมมามาครับ double rare เป็นสีเหลือง ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หัวแรครับ นี่ มี standby ให้เล่นด้วยนะฮะ เจ็ดสองครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนีอยู่ครับ ดูครับ เอาหัวแรครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรากำลังจะผ่านสิบซองแรกนะครับผม ปึ๊บ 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 มาแล้วครับอ่า ในหัวแรเพิ่ม ต่อไปครับ จึ๊บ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  เอ๊ะใบนี้จะเป็น double rare ฮะ double rare ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็หัว rare ครับ อันนี้เปิดได้ครบสี่ก็ถือว่าน่าจะเล่นได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าเก่งไหมนะฮะต้องลองไปอ่านเทคดูครับผม จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ มาอยู่ฮะเราก็หัว rare ครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราได้ เอส อาร์ แล้วส่วนมากบล็อกหนึ่งครับผม เอส อาร์ ออกใบเดียวฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่ โอ เอฟ อาร์ ว้าว สองหนึ่ง น่าจะเป็นตัวเชียร์มั้งเชียร์พันห้าครับ โอ้ได้ โอ เอฟ อาร์ ครับผมดีฮะ แล้วก็ได้ที่หัวแรครับผม ว้าวได้น้องนะครับผม เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้ความหมายครับ แค่ต่อครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หัวอยู่แล้วก็นี่ครับผมหัวแรปึ๊บ โอ้อะไรเนี่ยมาแบบ มีมีดเลยเหรอ อย่างโหด ไปต่อครับ นี่เป็น double rare ก็ปึ๊บปึ๊บเป็นหัว rare นะครับ เดี๋ยวผมเราได้ โอ เอฟ อาร์ ผมบอกนี้ก็สบายใจนะฮะ แต่ก็อยากได้ลายเซ็นมากกว่านะครับผม เปิดวัชวะนะฮะลุ้นส่วนมากก็ลายเซ็นฮะ สี่ครับ สี่อยู่นี้อยู่ สี่แล้วก็ R ครับ มีอารามด้วย หลายกา ไปต่อฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อู้ double rare ใบนี้ครับผม น่าจะได้ใช้ครับลิงก์กับ standby แล้วก็อ้าวอันนี้ได้เป็นแบบ เขาเป็นหัว rare ครับผมที่เป็น โอ เอฟ อาร์ แน่ๆเลยชัวร์ นี่ครับผม แบบเหมือนซูมเข้าซูมออก แล้วก็ซองสุดท้ายฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้เป็น หัว rare ฮะ ได้ เอส อาร์ เป็นหัว rare นะครับผมสำหรับบล็อกนี้ ก็ ลุ้นดีครับผมตามนี้นะฮะ ถ้าสนใจสั่งสินค้าผมก็ลอง ถามหาร้าน ที ซี จี Nexus ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ